บทสวดจุลละชัยยปกรณ์นโมเมพุทธาเดชะสารัตนาต,นตยะธามิกาเดชะประสิทธิประสิทธิวานารยะปราเมศสุสิทธิพมมาจากอินทาจาก,จากตโลกาคัมพีรากาสมุทาปูตุงคังคาจากสภมาชายประสิทธิพวันตุเตชัย,ยยะชาย,ยาธรณีธรณีอุทธิอุทธ,ทธินาทินาทีชัยยะชาย,ยาคัคนละตนในสายไายสายเสนนาเมรุราชคพลนรชีชัยยะชาย,ยาคัมพีระโสพีนาคินทนาคีปิสาจพูตากาลี ชายชาทุนิมิตาโรคีชายชาสิงคีสุธาธานมุขชาชายชาวรุณนมุขขาตาชายชาจำปาทินาคักุระคันทุกชายยาชยาคัชคนนาตุรงสุกระผูชงศีหะพยาคตีปาชายชาวรุุนมุขยาตาชิตาชิตาเสนนาลรปุสุทธิอรดีชายชาสุขาสุขาชีวีชายชาธรณีต่อเดสทาสุชยาชายชาธรณีสันตินสะา ชัยยชยามังกราฏัญญาภาวเคชัยยชยาวรุณนักยาเคชัยยะชยารักษาเสสุระปุชาเตชาชัยยชยพมเมทคณาชัยยชยราชาธิราชชัยชัยยชยปัทวิงสักพังชัยยชยารันตาปัญเจกพุทธสาวังชัยยชยมเมสุโรฮาโลฮาโรหลิงเทวาชัยยชยพมมาสุระโค ชายาชยตนาโควิพากรวรุปโขจันทิมารวิอินโทจกเวนัตเตโยจักูเวโรวรุโนปิจะอาคีวายโยจักปชุนโถกุมารโรทัรทโกอัฐารสมาธิวาสิธิตาปัสสะอัธโยอิเซโนสาวกาสัพพาชยาดโมภาวันตุเตแชทโมจักสังโคจัตทัสปาโรจักชายะกังเอตนาเชตชนายชสุธีภาวันตุเตเอตนาพุทธาตชนาภุดุเตชยะมังคลังชายวิปุสสะสริมาโตอายังมัตสัจปาปิกมโต ป巴าโชโอโคชัมโพธิมันเดปโมทิตาชฉลธาพรมคณามฮิสินชัยวิปัสสติมะโตอยังมาราสัจปาปิมะโตปราโชโอโคชัมโพธิมันเดปโมทิตาชฉลธาอินทะคณามฮิสินชัยวิปัสสติมะโตอยังมาราสัจปาปิมะโตปราโชโอโคชัมโพธิมันเดปโมทิตาชฉลธาเทวคณามฮิสินชัยวิปัสสติมะโตอยังมาราสัจปาปิมะโตปราชโย โอโคจัมโพธิมันเดปงทิตาชัยธาสุปันนคกฆนามหิสีโนชัยวิปุสสัตสริมาโตอย่างมาราสัจปาปิมาโตปรโชโอโคจัมโพธิมันเดปงทิตาชัยธานาคขนามหิสีโนชัยปิปุสสัตสริมาโตอย่างมาราสัจปาปิมาโตปรโชโอโคจัมโพธิมันเดปงทิตาชัยธาสัพพมขนามหิสีโนฉันตัวโพธิยาโมเดสักังงามถิวัฒโนเอวังตะวังวิโชหหิ ชายชุม芒คาเดออาปัดราชิตาปัญเกศีเซมาทาวิปกภิเศกเกสัพผพุทธังขับปฐมโพติสุตตังสมังคังสวัสดตังสุตังสมโนสมวโตจะสุยธรรมพมาจาริสุปราคินังตกรกำมังวจากิมังทักคินังพระคินังโลกกมมังพิเตพระคินาพระคิณาเกตวรพัตเตภะตระคิณีเตอัฏฐารถาสุตตับุธาพุทธัสสะเนโรคาสุตตาโหทะสหัสเพหิยาดิพีสมานตุโนโยยิเทวะสัมิง ฐานเนติทกัตตาธิคายุคัสศาหุนตุสุตาหุนตุสัพพทารักขันตุสัพพัสตนางรักขันตุชีนาสสนังยักาจิปัฏฐาเตสังสเพปโปรนตุมโนรัฐายุตากะเรปวันสตุวาสังมสาวรหกาโรคาจุปัฏวาเตสังนิวาเรนตุจัสัพพทาเกยาศุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาอรหังบุสวดธรรมนิยามาสุดังเอวอมเมสุดังเอกังสัมยังภควาสาวะเทียงวิหัดดิเชตเดวเนอนกคปีติกาสะอรัญมิตราโคภควา พิคูมันติสิิพิควติพัลเตติเตพิคูปะควาโตปัจโสสุปะควาเอตตัทโวจาอุปทาวะพิคเวตถาคดังลุปทาวะตถาคดังทิตาวาสาถาตุธรรมิตาธรรมัญญาตาพเพสังคานิจติตังตถาคโตอภิสมุติอภิสมณติอภิสมุตตวะอภิสมณตวะจิคติเทเสติปัญญาเปติปัญธาเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกรติพเพสังคานิจติอุปทาวะพิคเว ตถาครานุปทาวาตถาครานิตาวาสถาตุธรรมทิตาธรรมิยามตาสัพเพสังฆาทุคาติตังตถาคโตอภิสมุติอภิสมนติอภิสมุตตวาอภิสมเนตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัญธาเปติวิปัสติวิภาสติอุตานีกโรติสัพเพสังฆาทุคาติอุปทาวภิกเเวตถาคณานุปทาวัตถาครางทิตาวาสถาตุธรรมทิตาธรรมิยามตาสัพเพธรรมารัตติตังตถาคโตอภิสมุติอภิสมนติ ภพสมุติวาภพสมุตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัญทาเปติวิวรติพิพาชติอุตานิกรุติสัพเพธรรมาอัตติอิทมัมมจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควาโตภาสีตังอภินัน,นทุนติบทสวสดพันเทกาตะคาถาท,าที่ดังนานว่าข้ามายังปาร,ริก,กังเกน,นะขตาตังบุนคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพัวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง เนธาทินปปาหินดังปันดันจ่าอนาคตังสิ่งเป็นกรี๊รับไปแล้วสิ่งเป็นผลก็ยังไม่มาปันจุนปันดันจะาโยธมังตถาตถาวิปัสสติอสังหีรังสังกุมปังดังวิธามมนุษพรูหเยผู้ได้เห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งนายคกนแุขรเขาควรพราพูดังการเช่นนั้นไว้อาจวะกิจจะมาตับังโกชัญญามะนางสุเวความเพียรไปกิจท่องธรรมวันนี้ใคาจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นายฮินโนสงคัญตนะมหาเจนมัมจุนา การผัดเพี้ยนต่อมันจะล่าซึ่งมีศักมากแค่ไม่มีสำหรับเราเอวังวิหารที่มาจะเปียงโหระตมาตันทีตังตังเวพันเทวติสันโตจิคเต,เตมุนีมุนีผู้สงบร่าเก่าเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคานทั้งกลางวงันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงลาตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมสั่งเวขาปัญจะเวกขคณนะ สัพเพสังขารนิจาะสังขารคือดร่างการจิตใจและลระูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแดับไปไมีแล้วหายไปสัพเพสังขารทุกขาสังขารคือดร่างการจิตใจและลระูปธรรมนามธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากพอเกิดขึ้นแล้วแก่เจะบตายไปสัพเพธ,ธรรมานิตาสังขารทางปนหาเป็นสังขารละไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นม่นใช่ตัวม่ใช่ตนไม่นมนคนถือว่าดาว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวันชีวิตตางชีวิตวเป็นของไม่ยั่งยืนถูกวางมานั่งความตายเป็นของอยั่งยืนอวสังแล้วมรรคพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มานับประโยชน์สานังเมชุดตังชุดของเรามีความตายเป็นที่สุดรอดชุดตังเมนิาตังชุดของเราเป็นของไม่เที่ยงมานังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวตตะคนที่จะสังเวชอายังกายุอาจิรังร่างกายนี้เบ้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาณุคันพัสสกิญญาณชุดโัวเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสตสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกระดิงคาลังอิดวัด ประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนในลัดทางหาประโยชน์ไม่ได้นิจาวัฏสังาราสังขาร่างายไม่เที่ยงหนออุปาเทวจะจรทำมิโน,โนมีความเกิดขึ้นและไมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตวันดุสันติคันเกิดขึ้นและลำดับไป เตสังบูปะสมสุโคความเข้าไปสงบระงับสังขารท้หลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามันติจะสลายทั้งปวงกำลังตายอยู่เมลนสุติมลิสเดทตายแล้วก็มันงจะตายตาเทวหังเลสามีแล้วก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนันที่มีเอธัสังสโยความสงสารในความตายนี้ย่อมไม่มีกับเราเลย